สวัสดีครับคุณธนบดี
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้เราจะมาหาอะไรทำครับ ก็คือวันนี้เราจะมาซื้อ เอ่อเนื้อหมูครับไม่ก็แล้วก็เนื้อ
เออ
ผมว่าผมจะไปทำสเต็กกินนะครับ
อ๋อแล้วคุณทำอาหารเป็นไหม
ผมทำไม่เป็นแล้วผมต้องเรียกเรียกพวกคุณมาครับ
เออ มา
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อเนื้อกับหมูแล้วก็มาซื้อเนย
โอ้แล้วก็ อุปกรณ์อุปกรณ์ทำ
อ่า เนย
อันดับแรกเนยครับใช้เนยสด เนยสดหรือว่าเนยเทียมก็ได้
เอาอะไรดีวะ
ถูกๆครับ
ไอ้เหี้ยแต่เราเราไม่ได้ใช้เยอะนะเยอะเราจะซื้อ
ก็เป็นแพ็คเล็กๆเออ
เราจะซื้อเยี่ยนี่ไปเหรอ
แต่ถ้าคุณซื้ออันใหญ่มันก็มันก็มันก็เหลือ
แต่ผมว่าอันนี้มัน เราเอาอันนี้เนอะเอ้ยเราทำขนมปังปิ้งกินด้วยได้ป่ะเออมันจะแบบ
ได้ขนมปังปิ้งได้ขนมปังปิ้งย่างเนย
เออมันจะได้ของหวานไงของหวานไง
เออได้ได้
อันนี้
<laughs> อ่านไม่ออก
ไม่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 อยากรู้
อ๋อ
อันนี้เพื่อนเรามาแล้วนะฮะ เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยวันนี้เราหาเชฟในตำนานมาสองคนครับ
ถามก่อนทำมาทำอาหารเป็นไหม
เห็น
เอาเป็นเอาว่ะได้กินแล้วเว้ย วัตถุดิบของเรา
วัตถุดิบหลักก็คือหมูโง่ๆครับ
<laughs> แหละยุ่งยาก แต่ก็ดีกว่าซีบี ที่มันมีมันมีที่เก็บของ เออ <laughs> ตัวแรงตัวแรง เอาไป
ไอเนี่ยรถกูมีระบบไอ้นี่ด้วยนะเว้ย
ระบบอะไร
ไอ้ที่แบบจอดแล้วไอเนี่ยจอดแล้วมันจะดับเองอะแต่ไม่สแต่ไม่สตาร์ทนะเวลาออกตัว
อ๋อ <laughs> อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ในรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับ อี พี ที่เท่าไหร่กูไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไอ้เหี้ยเราผ้าเขาโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในรายการเชฟกระทะไหม้นะครับ สำหรับวันนี้เรามีเมนูพิเศษนะทุกคนครับ มันคือสเต็กนะครับวัตถุดิบหลักของเราก็คือหมูโง่ๆแต่ทุกคนพร้อมแล้วเอาเรกูซี
โคตรขี้โม้เลยอะ
สวัสดีครับคุณบิ๊กครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เอ่อเรามีหมูนะครับ
ครับมีหมูครับ
ครับครับคุณคุณบอกว่าอะไรนะครับผมได้ยินบอกหมูมันชิ้นหนาไปใช่ไหมครับ
หมูที่คุณซื้อมาเนี่ยชิ้นแม่งหนามากครับ
หนาใช่ไหมครับแล้วเราต้องทำไงครับ
หนาครับ เราถ้าเราอยากให้หมูสุกนะฮะเราต้องใช้ส้อมจิ้มนะครับ
อ่า
ก็จิ้มมันเข้าไป จิ้มให้ทั่วๆครับ
อ่า
แล้วก็จิ้มอีกด้านหนึ่งด้วย
อ่า
เพื่อให้หมูมันสุกเร็วขึ้นและข้างนอ้กไม่ไหม้
โอ โอ้
แล้วไม่ไหม้แล้วไม่ไหม้ จะเอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้
อ้าวแล้วจะเอาไม่ไหม้ละ
ก็เอาไม่ไหม้ไง
ก็เอาไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เปิดไฟแรงนะไม่ไหม้
ไม่ไหม้แต่ตอนนี้กระทะจะไหม้แล้วมึงปิดไฟยังไง จากนั้นก็ทำการทุบหมูเพื่อให้ชิ้นมันบางลงนะครับ
โอ้
เย็นหมด <laughs> ไม่ทันได้กินหรอก
อ๋อ อันนี้คือใช้กระทะนะช่วย
เอ้ยตะหลิว
ไอ้ตะหลิวตะหลิว
มึงใช้กระทะตีเลยเหรอเพื่อนนะ
ใช่เพื่อนเอาลองไหม ปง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 
มาเล่น มาเล่นพับจีนะทุกคน
หลังจากที่เราได้หมูแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนหมัก
อ่า หมัก
เราก็จะร้อนไป
ฮะ
เราก็จะร้อน
ทำไมอ่ะ
เหงื่อออก
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวเยี่ยอะไรวะฮะ
ก็ต้องทุบอยู่แล้วไม่ต้องจำเป็นก็ต้องหั่น
ต้องทุบต้องทุบ
เราใส่ไปทั้งเปลือกเลยเว้ย โอ
โอ้ยเย็ดเก้
้ อืมนี่ครับเชฟเชฟปอนนะครับ
อือหือ
เชฟปอน
เชฟปอนจากแดนอะไรครับ
อยู่
ฮะแดนสี่
เชฟป้องแดนแปดอ่ะ เชฟปอนแดนสี่
โอ้เราก็จะทำการหมักนะครับ
อืม ก็ผมกลัวไม่สะอาดเอาครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเขียงอยู่นี่
โอ้จะใช้ก็บอก
ไอ้ โอ้โห
โอ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
้
มันพอดีมือว่ะ
พอดีมือว่ะ
เฮ้ยพอดีมือจริง
อ่าทำการหมักนะครับ
อ่ะต่อไป
ซอสหอยก็ใส่ซอสหอย
แล้วก็ใส่ซอสหอยนะครับอันนี้ขวดใหม่เลยนะครับเพิ่งขโมยยายมาหน้าบ้านนะครับ
ซอสหอยใส่
ใส่มาไว้เลยจะได้คลุกทีเดียว
อ๋อ อันนี้คือ
พริกไทย
พริกไทยนะครับเรากระแดะซื้อของแพงหน่อยนะครับ
ใช้พริกไทยดำนะครับ
หรือเขาเรียกว่าอะไรนะไอ
อ่าใช่
อะไรวะ
Paper bag
Nope. เป็นแรก
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
ก็ paper เฉยๆไหมล่ะ
นี่ครับเริ่มจากการต้วง
โอ
เราจะใส่
ไม่ต้องตวงหรอก
มึงต้องตวง
ซอส
มึงเท
เลยเหรอ
เราต้องใส่ซอสหอยกี่กี่กี่ช้อนครับ
ก็ได้เอา
ไม่รู้ตามอารมณ์
อ๋อ
มึงจะใส่ช้อนทำไมมึงกระแทกโป๊ก
ไอ้เหี้ยหมูมาเค็มปี
ไอ้เหี้ย
โป๊กโป๊กก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับยังไงก็กินกันเอง
อร่อยหรือไม่
อ่ะแค่นี้แหละ
อร่อยอืม
อร่อยก็อยู่แต่เชฟแต่ละคน
อืม
ใช่
น้ำตาลหน่อยนะครับ
น้ำตาลนะครับไม่ต้องใส่เยอะ
อ่า
ตวงในมือ นี่ฮะประมาณนี้พอ
ในมือเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้แล้วก็
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูไม่เทเลยวะ จากนั้นก็ทิ้งหมูไว้
สามสิบวัน
อืม
ไม่นานครับ
สามสิบวัน
สักวันหนึ่งพอไปไปนอนอะไรเหี้ย
เออ
ทิ้งไว้
หมัก
ไป
เราจะทอดเฟรนช์ฟรายก่อนไหม
ได้ได้ได้
ได้นั้นเราเอากระทะออกก่อนแล้วก็เราก็
ได้ได้ได้
น้ำมันนะครับใส่ให้เยอะๆท่วม
วันนี้เราไส้กรอกเราจะหั่นดีไหมเป็นหั่นแบบสี่แฉกที่เขาขายตาม อะไรวะ
รถหน้าโรงเรียน
เออ
มันไม่ได้
ไอ้สี่สี่แฉกมันก็ซ้ำกับชาวบ้านแปดแฉกแม่งเลย
เออลองอ่ะเอาอะไรนะ
ฮะ
มึงหิวใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ทดสอบโอเคกินได้กิน้ได้
คือ โอ กินละ
มันแดกได้เลยเหรอวะ
กูว่ามึงหิว
มันแดกได้เหรอวะ
ไอ้มันแดกได้เลยเหรอวะ
มันแดกได้ใช่ไหม
ก็ลองก่อน
เหี้ย เหี้ยเอาจริง
มึงมึงจะทำยังไงมึงจะลงไปแบบฝั่งนี้
ไอ้บิ๊กบอกแปดแฉกไง
อืมเก็บไว้ก่อน
แปดแฉกแปดแฉก
ตรงตรงตูดเหรอหรือว่ายังไงไล่ฝั่งนี้
อืม
ยังไงก็ได้เอาอันนี้ก็ได้
ไงก็ได้เออคุณบิ๊กคุณคุณคุณลองเลยแปดแฉกไงของคุณครับเฮ้ยไม่เอา
มึงจะทำยังไง
มึงกินเลยเหรอวะอ่าลองแปดแฉก
แปดแฉก แปดแฉกมันทำได้ที่ไหนล่ะไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้าทำได้ดิลองทำดิ หั่นแบบชิ้นชิ้นเล็กๆไง
โอ้ย
อ่าเหี้ยมีดบาดมือพอดีบอกจะหั่นเสร็จเหี้ย
ไม่หรอกจะ มีดแม่มึงคมจริงไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูรูด
กูว่ามึงพอเถอะไอ้เหี้ย
จริง
มึงจะไปกลัว
โอ้โหไอ้เหี้ย
อย่านะอย่าเอาอย่าเอาน้ำใส่น้ำมันนะทุกคนไม่ได้นะ
ทำไมวะ
มันจะเกิดเปลวไฟคุณอยากลองไหม
โอ
เปลวไฟ้ที่อะไรน้ำมันมันก็จะกระเด็นเข้า
เวลาเวลามึงจะทอดมึงเบามึงเบาไฟลง
ทำไมความคิดพวกมึงไม่เหมือนกันวะไอ้เหี้ย
อะไร
เป็นไฟลงเลย
เป็นไฟเหรอ
เออ
เออกำนึงอ่ะมึงอย่าเปิดแรงมาก
ยัง
ได้ยังยังไม่ได้ดิ
ไม่ได้
เวลามึงเอาเฟรนช์ฟรายลงมันจะกระเด็นใส่
อย่างนี้
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่อย่างนี้อย่างนี้มันจะโอนน้ำมัน
โอ้
ทำกับข้าวต้องอย่ากลัวน้ำมันแต่ถอยหน่อยก็ดี
โอ้ยเดี๋ยวมึงถอยคนแรกเลยนะ น้ำมันกระเด็นโดนมือครบหนึ่งพันครั้งปลดล็อก skill มือทองคำ
เอออยู่บ้านกูทอด
ไม่ได้มือทองไงเฮีย
ปลดล็อกมือฮาคิ
เนี่ยอยู่บ้านอยู่บ้านกูทอดหมูอย่างเงี้ย
กูอยู่บ้านกูทอดไข่ดาวก็อย่างนี้แหละ
อืม
กระเด็นอย่างนี้แหละ
เออวิ่งหนีไปหลังตู้เย็น
เอาน้ำตาลใส่เพิ่มอีกหน่อย
ชิ้นแรกก็ร้อนแล้ว
ขาดขาดเกลือ
ใช่อยู่นี่ ตอนนี้นะครับเราเอาไส้กรอกทอดต่อนะครับเป็นปลายเสร็จแล้ว
ถ้ากระเด็นใส่ตีนมันได้คำคม
อืมปลดล็อกจะกินตีนกูเลย
กระโดด
โอ
เสร็จแล้วไส้กร้อก
ไส้กรอกครับต่อไป
ปลดล็อก passive skill ตีนฮาคิ
อ่าต่อไปคือหมูนะครับที่เราหมักไว้เมื่อ
อยู่สาม
มีมึงจับเวลาได้เหรอวะ
จับดิ
เหลือเท่าไหร่
สามสามนาที
เพิ่งจะมองอ่ะ
เออใช่
เพราะเราหมักเราหมักหนึ่งชั่วโมง
โอ
ตาม้จริงเขาหมักกันสองสามชั่วโมงเราหมัก
เดี๋ยวกูล้างมือก่อน
หมักเสร็จก็ซีลแล้วก็เอาเข้าตู้เย็น
ชั่วนี่นี่ ใช่
ตามจริงอ่ะแต่นี้
แต่ทำไม
ทำเองกินเอง
อืมน่าพอจริงเราจะไม่หมักก็ได้นะลงไปเลย
ง่ายๆพอ โอ้โหเฮีย เวลากินก็ตักมาโรยเกลือพริกไทยเอา
เออ
เฮ้ยอุ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
หวิดหน้าจอแตกแล้วนะมึงอ่ะ
แม่ ไอ้ฟวนน้องกลับไปแล้ว
เนยน้องย้วยมากเลย
เออเฮีย
ร้อนแบบ
มาใส่เนยเลยก็ได้
มันละลายแล้วร้อนบ่มีแรง
โอ้โห
เฮีย
พวกมึงเตรียมเท
สภาพเหมือนนมบูดเลยเฮีย
เอาช้อนเอาช้อน ช้อนยาวก็ได้ เออ
ใส่ได้เลย
อุนิ
โอ้ นี่น้ำมันเราต้องใส่ไหม
เบียร์เยอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
หรือว่า
เนยเนยเนยก็เปรียบเสมือนน้ำมัน เราใช้เราใช้เนยแทนน้ำมันเลย
อืม นี่ครับเอาหมูลงนะครับ
อี พี สอง
จริงๆหมูปกติมันต้องหมักน้ำมันด้วยไม่ใช่เหรอวะหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องมึงเคยเห็นหมูย่างหมักน้ำมันไหม
ไม่ต้อง อ๋อ
แต่ที่บ้านกูมันแล้วแต่สูตรคนอ่ะ
มันแล้วแต่สูตรเว้ยถ้ามึงอยากให้แบบว่ามันแบบว่ามันเข้าเนื้อแบบมันมีความแบบ
อืม อ๋อ
ให้มันแบบ จุยซี่ก็เลย
เออ มันจะจุ๊บๆหน่อยอ่ะเออ ก็ต้องแบบหมักน้ำมันหน่อยนึงแต่มันจะเป็นน้ำมันไอ้นี่นะพวกน้ำมันมะกอกไม่ใช่น้ำมันพืช
อืม
โอเคไม่ไม่ต้องใส่น้ำมันแล้ว
ไม่ไม่ไม่
มันมันจะเป็นแบบพวกน้ำมันมะกอกมันจะทำให้เนื้อมันหอม
เฮ้ยทำไมไฟมันแรงจังวะ เบาไปอีกนิดนึง
อันนี้คือเราไม่เคยทำกันเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกนะครับ
เอ้ย
นี่คือครั้งแรกจริงนะครับ
จะใส่กระทะเลยเหรอ
ปกติเราก็ทำกับข้าวง่ายเช่นอะไรนะไข่ดาวไข่เจียวเนาะ
ไข่เจียวหมูใส่กะเพรา
เอออันนี้เราแบบ
ง่าย
ไฮโซหน่อยสเต็กง้อ
กับพ่อบ้านที่ทำกับข้าวเก่งโคตรสามคน
ใช่
จริงๆนะ
เก่งโคตร
ก็เก่ง
ไม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันมีน้ำมันจากเนื้ออีก
อุมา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 
โอ้โห
อุมา
ไอ้เหี้ยล่อชุ่มเลย
หอมฉุยอ่ะ
โอ้สีมันน่ากินมากเลยเว้ย
เสีย เสียสื่อ
โอ้
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยอย่าไหม้
สีโคตรน่ากินอ่ะ
ไม่ต้องไปซื้อตรงไอ้ตรงนั้นแล้วนะ
เออ เนื้อวันหลังทำกินเองเหรอ
เออทำกินเอง
แป๊บนึง
โอ้
ต้องให้มันมันแบบ อื้อหือ
อืม
ไอ้เหี้ยจาน จานโอ้โห
กูกำลังฟินเลย
นี่ก็ดูกันอย่างเดียวเลย
โอ้
ดูไม่พักเลยเว้น
เชียวเป็นวายมาดิเป็นวายมาดิจัดจานครับ
จัดจานจัดจานจัดจาน
เป็นไฟที่มันน้อยๆไม่ใช่อะไรนะ นี่รอหมู
เออเกงกินหมด นี่ หอม ผิดด้าน
กด
หยอกหยอกหยอก
เออ หยอก
เป็นจริงใช่ไหม
โอเคโอเครอขนมปังรอขนมปังก่อนรอ
ทำเป็นใช่ไหม เป็นใช่ไหม
ไอ้สัตว์ แขกมาเยี่ยม
แขกมาเยี่ยม
จอดนี้ครับจอดนี้ครับเชิญครับ จองโต๊ะยังครับจองโต๊ะยัง ไอ้ที่กูต้องหมักหมูใหม่วะ
ไป
ไม่นะ
ไม่จำเป็นต้องแบบดีขนาดนั้นเราแบบพอแดกได้พอ
กูแดกเอง กูแดกเอง
พอแดกได้พอ
ก็เรียกน้ำตาล
เชื่อ สเต็กอะเพราะว่า
อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยติดไฟดิ
บ้านและสวน
ติดไฟดิแม่งงานวัดชัดๆอันนี้แขกเต็มบ้านอย่างเลยวะ
พี่ดอม
มาอีกแล้ว อ่ะจอดปิดเลยครับ ครับจองโต๊ะเหรอครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ บ้านบ้านพี่ดอม
โอ้ บ้านมีดอก รถเต็มบ้านเลย
บ้าน
Two thousand years later.
ก็ตอนนี้ทำการ เอ่อจัดอาหารจัดอะไรเรียบร้อยแล้วครับไอเฮียนั่งล้อมวง
ใช่ จัดลงโรงพยาบาลไปให้มือกูด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อไหนลองชิมนะครับเชฟลองชิมก่อนครับเป็นไงครับ
ปรากฏเชฟลองชิม
อืมอร่อย
อืมอ่ายางยางยาง
ยัง ยังไม่ทันหั่นเลย
อืมรสชาติมันหมูเลย
อร่อยเหมือนกัน
เออมีดก็ได้ไป
ไม่ต้องโอ้โห
อ๋อไม่ต้องอ๋อไม่ใช่มีด
ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
แล้วเราจะนั่งดูทุกคนกินเอง
กับหมูกูสั่งห้าแถวมา
อันนี้ อืม เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม
รสชาติมันหมูเลย
ว่าไงครับ
รสชาติเหมือนไก่เลย
รสชาติเหรอ
อืม
ปลาแรมปลาแรมกลิ่น
เป็นเป็นการกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ซอส
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
คนกินมันคนกิน
อ๋ออ๋อ
มันคนกิน
อ๋อ
อ๋อเออว่ะ
อร่อยอร่อย
<laughs> ต้องแก้มุกให้แม่งอ่ะ
กินกันแบบบลูทูธเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
โอ้ใช้ได้ใช่ไหมครับมาคุณไปครับ
อืมทำไม
แต่ละชิ้นมันคงไม่เหมือนกันใช่ไหมวะ
ทำไมตาขวางอ่ะอร่อย
นี่อร่อยจริง
แต่ละชิ้นไม่ไม่น่าเหมือนกันนะเว้ยเพราะแต่สองชิ้นเนี้ยคือเราหมักช้าไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับผม
เออไม่เป็นไรใช่ไหมลองลองครับลองครับลองครับ
บาปหนา
อันนี้อันนี้หมักชิ้นแรกเนี่ยของผมอ่ะ
อ่าอันนี้หมักชิ้นแรกอ่าลองชิ้นแรกเลย
ของผมจะหมักชิ้นแรก
เออตัด จ้ะ
มันสัตว์
อือหือพี่
ห้าแถวมา
อืม
ไส้กรอกก็เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
หืม
อือหือ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้กลิ่นพริกไทยแรง
มัน
อ๋อ
พริกไทยแล้วก็
อืม
แล้วก็ซอสหอยนางรมแรงแต่รสชาติโดยรวมโอเคนุ่ม
โอ้นุ่ม
นุ่มกลางดีครับ
โอ้แล้วคุณ
จืดครับ
จืดเอาทำไมคุณจืดนะครับ <laughs> จืดเฉย
อืม
จืดป่ะพี่
อืม
เอาอะไรไปจืดมีคนกินไส้กรอก
ยังเหรอ
เออ
นี่มันไฟเลี้ยวแท้ศูนย์นี่หว่า
ของกูจืดนะของกูจืด
อืมจืดจืด
ไฟเลี้ยวแท้ศูนย์
อืม
โอ้ยไม่ได้สุด
แต่ก็อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอุ้ยครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
อืมก็ว่าโอเคนะ
เหนียว
กำลังเข้าปากเลยอือหือแล้ว
แล้วสีอะไรฮะขาวหรือแดง
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหมครับอ๋อนี่คือยังหมักหมักยังไม่ถึงห้าทีเลยนะครับก็ลงเลยครับ
อร่อยครับอร่อย
โอ้อร่อยใช่ไหมครับมึงดูหมูนี่ไอ้
ไอ้วันวันวันนั้นอ่ะ
ซ่อมกูงอเลย
ไอเตอร์ที่กินบอกว่าไอเนื้อเนื้อนรกอ่ะ เนื้อไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยน่ะทำไมอ่ะ
พี่ไปไม่ เคี้ยวทั้งวัน
จริงเว้ยดูเจียหมูแม่งโอ้แม่งเหนียวมากมึงดูซ่อมกูงอเลยเฮีย
หมูหมูสั่งห้าแถวเหี้ย
มาครับเชฟกลับแล้วครับ
กลับแล้วกลับแล้ว
นี่มา
ตายในหน้าที่
อิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าค่อยมาใหม่
วันหน้าเชฟค่อยมาใหม่นะครับไม่คิดเมนูมาแล้วนะคิดเมนูแล้วนะ
เออ
ข้าวผัดข้าวผัดง่ายๆ
อ่าได้
ได้ได้
หมูทอดกัญชา
หมูทอดกัญชาเฮ้ย
เหี้ยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เขาสั่งผมแลนครับ
เนาะ
ไม่ได้ไปแล้ว
รถมึงสตาร์ทยากเหมือนรถกูเลยนะเนี่ย
เออโยเร่งเครื่องเฉย มาอีก มากันละ
เต็มบ้านเต็มเมือง
บ้าน
ไว้ครับ
บ้านดอม
บ้านดอมโคเลคโต
บันดอม
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวเราเราทำที่กระต๊อบตรงนู้นเอาไหม
ก็ดีนะ
เออแล้วเวลาใครมาก็เอารถมาจอด
เออก็ดีเหมือนกันนะ
จอดก็ดี
เออ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันใหม่ในเมนูหน้านะครับสำหรับครัวคุณไปนะครับ
ทำข้าวผัดทำข้าวผัดรอบหน้าทำข้าวผัด
เขาผัดเนาะเขาผัดนะวันหลังเนาะเออ
ทำอะไรที่มันง่ายๆกินได้หน่อยเฮีย รอบนี้แม่ง
ไข่เจียว
กระเจียวโอ้
ไอเจียว
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ
เจอกัน
อืม
ต้องห้ำหันกันเอง เกมนินจาปะทะซามูไร ใครแพ้ตายชนะได้โบนัสกลับไป สนใจเล่น แอดไลน์มาเลยที่ แอท วี จี แปดแปด ฟังอีกครั้ง แอท วี จี แปดแปด ศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ ไม่มีใครยอมใครแน่